ปลากะพง ว่าสิต้ม ต้มยำน้ำข้นว่าซั้น จักสิแซ่บบ่แซ่บเดี๋ยวสิลองเบิ่งหิว สวัสดีครับ สำหรับมื้อนี้ อ่า ว่าสิลอง ต้มยำปลากะพงน้ำข้นเบิ่งครับ คิดอยากกิน เฮ็ดแล้วจักสิกินได้บ่ได้เด้อ จักสิเป็นแนวใด เดี๋ยวสิลองเฮ็ดเบิ่งครับ ครับ เครื่องต้มยำมีหยังก็ใส่ลงไปเลยเด้อครับ เครื่องต้มยำ นี่ครับปลากะพง หามาตั้งแต่ห้าง ตัวหนึ่งก็ ร้อยกว่าบาท จักเฮ็ดถูกสูตรหรือผิดสูตรดอก มีหยังก็สิใส่ลงไปจั่งซี้ล่ะครับ จักอันใดใส่ก่อนใส่หลังดอก เบิ่งแหน่ ก็สิใส่บักพริก เอาแต่ว่าคิดว่าอยากเฮ็ดนั่นนะ แต่ก็เฮ็ดจั่งใดก็ บ่ค่อยรู้ดอก เดี๋ยวน้ำเดือดอีกจักหน่อยก็สิใส่ปลาบาด เอาเดือดแล้วล่ะบาดสิใส่ปลาก่อน หม้อก็น้อยเป็นตาที่ตนหม้อแท้ล่ะวะ เอาเดี๋ยวปิดฝาไว้ก่อนบาด ท่าให้มันสุกก่อน ในระหว่างรอปลาสุกครับ เราเบิ่งบรรยากาศข้างนอก ทำท่า ใกล้สิสุกแล้วมั้งนี่เนาะ คิดว่าเนื้อปลามันอันนี้แล้ว คิดว่าน่าสิสุกแล้วล่ะ เดี๋ยวมันสิเละโพด ก็สิใส่น้ำปลาหั่นตั่วบาด เพราะมันสิเค็ม ใส่น้ำปลาแล้วก็ตามด้วยพริกเผาบ่ พริกเผากัน เฮ็ดบ่เป็นดอกแต่ก็อยากเฮ็ดนะ อยากกินว่าหั่นเถาะ เอาล่ะคือสิพอดีแล้วล่ะคือพริกเผาละลายแล้ว ปิดท้ายด้วยการใส่นมแม่นบ่ ก็เดาๆไปจั่งซั้นล่ะ เรียบร้อยแล้วหน้าตาก็ประมาณนี้ล่ะครับ อันนี้คือในหม้อ เรียบร้อยแล้วครับมากินนำกันเด้อครับเดี๋ยวชิมมันกัน โหรสชาติเข้มข้นบ่จักส้มบ่จักเผ็ด กินแล้วก็สิไปเฮ็ดงานแล้วครับบัดนี้ สำหรับ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ